ได้ให้ความเห็นชอบให้โรงเรียนได้ดำเนิน
ที่โรงเรียนเบญจมมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายอิทธิพันธ์ อัครสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เตรียมพร้อมรับการเปิดเทอม 2564 พร้อมทั้งประกาศนโยบายและมอบป้ายสถานศึกษารอบรู้ สุขภาพดีวิถีใหม่ปลอดภัยจากโควิด -19 และป้ายประกาศรับรองมาตรฐานสถานศึกษาไทย Stop โควิดให้กับผู้บริหารโรงเรียนเบญจมมหาราช และเยี่ยมชมกิจกรรมสาธิตของศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ และโรงเรียนเบญจมมหาราชกำหนดจัดขึ้น เพื่อทำให้สถานศึกษามีความปลอดภัย พร้อมทั้งสื่อสารออกสู่สาธารณะให้ประชาชนได้รับทราบประกอบด้วย 1. มาตรการสร้างความปลอดภัยตัดความเสี่ยงโรคโควิด -19 ด้วยแพลตฟอร์มของกรมอนามัยทั้งไทย Stop COVID Plus และไทย Safe ไทย 2. เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนด้วยการสนับสนุนให้ได้รับวัคซีนป้องกันโรค การคัดกรองสุขภาพเชิงรุก Strong Smile Smile Mobile Health Club และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ 3. มุ่งมั่นป้องกันโควิด -19 ในสถานศึกษาโดยการใช้เทคโนโลยีในการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพในโรงเรียน ได้แก่แอปพลิเคชันก้าวท้าใจในโรงเรียนหากสถานศึกษาได้มีการเตรียมความพร้อมตามมาตรการดังกล่าวนี้ ก็ถือได้ว่ามีการพัฒนาเป็นสถานศึกษารอบรู้ สุขภาพดีวิถีใหม่ปลอดภัยโควิด -19 หรือ Zero COVID 19 School
เดี๋ยวเราไปดูทางเข้าทางเดียวนะอาจารย์ เข้าสามทางแต่ว่าเราไปดูอุโมงค์ทั้งสามทาง
อุโมงค์นี้ทั้งหมด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชุดตรวจวินัยปฏิบัติหน้าที่
ก็จะมีนักเรียน
ตรงนี้จะเป็นอัตโนมัติ